ถ้าเผื่ออัตราภาษีเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็ GDP ก็น่าจะลดต่ำกว่าในฝั่งของหนึ่งประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะเห็นระดับ ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเห็นได้นะครับผมและยิ่งถ้าเข้าใกล้เข้าใกล้ตัวเรื่องของ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะเริ่มติดลบนี่ก็มีมากขึ้นนะครับผมในในฝั่งที่เรามองแต่ว่าแน่นอนนะครับผมว่าการเลื่อน การขึ้นภาษีเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูก็จะเลื่อนมาเป็นลำดับนะครับผมล่าสุดก็คือหนึ่งสิงหาใช่ไหมก็คงต้องดูจริงๆว่า ในที่สุดแล้วทั้งฝั่งของคุณทรัมป์เนี่ยจะมีการเริ่มได้เมื่อไหร่นะครับผมซึ่งการเริ่มที่ล่าช้าลงก็จะทำให้ผล เรื่องของลดทอนผลลบของ GDP ในปีนี้ลงแต่แน่นอนก็จะไปทำให้ปีหน้าแย่มากขึ้นนะครับผมถ้าปีนี้โตได้หนึ่งกว่าๆตามอัตราภาษีที่อยู่ในระดับ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเราให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แถวๆ
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ก็ก็จะเป็น range อยู่แถวนั้นที่เรามองนะครับผมส่วนพอลงไปถึงระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะเหลือระดับประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแล้วก็ แล้วก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเห็นเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้น